1 2 3 สวัสดีนะครับ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะ Welcome to the channel <laughs> นะคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นคำพยากรณ์โดยรวมนะครับ เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นะครับ ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคำพยากรณ์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ก่อนเลย นะครับ เวลาอัพคลิปอะไรไปแล้วก็จะส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยนะในดวงชะตา บริการด้านอื่นนะครับของอาจารย์ก็จะมีดูดวงชะตาส่วนตัวคุณก็สามารถติดต่อมาได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆนะครับฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้าน แต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ สำหรับดูดวงชะตารายวันประจำในวันนี้ วันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม 2563 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 7 ปีชวด วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ของคุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงก็ติดต่อมาได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น1ค่ำตามความฝันธรรมดาแล้วเนี่ยจะเป็นฝันดีเสมอ กล่าวคือถ้าหากฝันดีก็จะได้ผลดีตามฝัน ถ้าฝันร้ายก็จะบรรเทาเบาบาง ไม่ร้ายเท่ากับที่ฝัน ในวันอื่น นะครับสำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันศุกร์ มีทรัพย์มาก คุณใส่ไปเลยนะครับ ใครที่เป็นโรคทรัพย์จางอ่ะให้คุณเอาชุดใหม่มาใส่นะครับ จะได้มีทรัพย์สินเยอะๆสระหัวใหม่ในวันศุกร์ นะอยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัด เล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ นะครับ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ ก็ไม่ต้องทาอะไรมากมายนะครับผม มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ 2568 โชคชะตาของท่านในช่วงนี้ความเป็นอยู่ปลอดภัยดี นะครับเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตคุณมีความสุขถ้าหากร่วมหุ้นส่วนนะครับกับผู้อื่นจะประสบผลความสำเร็จที่ดี นะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะสำเร็จสมหวังมีผู้คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานความรักของท่านราบรื่นดีมีความสุขต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีความคิดถึงซึ่งกันและกันก็จะทำให้ท่านพบกับความสุข นะแล้วก็ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ นะครับก็จะประสบผลความสำเร็จดีแต่ท่านไม่ควรที่จะละโมบโลภมาก ให้คิดกำไรแค่พอประมาณก็พอแล้ว หากท่านกำลังหางานทำอยู่จะมีคนคอยช่วยเหลือให้ท่านได้ตำแหน่งงานที่ดีในอนาคต แล้วก็คะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับขอให้ท่านตั้งใจทำต่อไปเลยนะ ดวงชะตาในวันนี้สำหรับผู้ที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธคืนเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยเป็นกาลกินีสัญจร กาลกินีแปลว่าคือสิ่งที่เสียไป เสียปัญหาอุปสรรคต่างๆศัตรูคดีความสิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลย นะครับซึ่งเป็นปัญหามันเสียนะ และเสี่ยงโชคเล่นการพนันก็ไม่ดีนะครับคนที่ดีสุดในวันนี้คือคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลอังคารคือความขยันขันแข็ง ความมุทะลุวันนี้ถ้าคุณขยันคุณจะเกิดโชคลาภนะ ของชาวของคนที่เกิดในวันอังคาร ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับในดวงชะตาคุณระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะเกี่ยวข้องกับระบบเลือด โรคหัวใจ นะครับแล้วก็โรคไข้ต่างๆนะตะคริวอัมพฤกษ์อัมพาตต้องระมัดระวังไว้ด้วย ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ คนที่เกิดในวันพุธกลางวันคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆก็จะมีความมั่นคงที่ดี นะครับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยคุณจะเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมให้การอุปถัมภ์ค้ำชูดีมากเลยนะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์เจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งตัวการพูดคุยในบางครั้งนี่พูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายนะครับผู้ใหญ่เชื่อถือในคำพูด และฐานะทางการเงินของคุณก็จะดีขึ้น ตามลำดับ นะในดวงชะตาของคุณ แล้วก็คนที่เกิดในวันเสาร์นะครับคุณต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบักบั่นให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะแสดงว่าชาวคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยน่าดูเลย นะครับคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยคุณจะได้คู่ครองซึ่งเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ในการทำงาน นะครับ ต่อมาคนที่เกิดอันนี้ครบแล้วสีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำนะสีดำไม่ดีสีที่ดีก็คือสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีชมพู นะครับแล้วก็ สีส้มได้นะทิศที่ดีประจำวันทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้นะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลย ในดวงชะตาปรากฏการณ์ผ่าดาวในวันนี้นะครับ <coughs> ก็จะมีดาวอังคารก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับระมัดระวังภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง นะหรือมีเหตุได้รับความเดือดร้อนต่างๆนะและดาวพระจันทร์ก็จะย้ายราศี ดาวจันทร์ย้ายราศีเวลา 4:55 น.เข้าสู่ราศีพฤษภ ตำแหน่งเป็นมหาอุด นะครับหมายถึงวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังเจริญก้าวหน้าที่ดี ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถือว่าคุณจะมีเสน่ห์มาก มีอำนาจบารมี นะครับในดวงชะตาแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นคนที่ชอบมีเรื่องหยุมหยิมส่วนมากก็จะมีปัญหากับผู้หญิง ที่หน้าตาดีด้วยเช่นกัน นะครับแต่ก็แปลกนะ <laughs> ในดวงชะตา ดาวจันทร์ทับกับดาวพระอาทิตย์ เวลา 19:54 น.จันทร์ทับกับพระอาทิตย์นะครับมักมีความสับสน นะคุณอาจจะมีความสับสนอะไรก็แล้วแต่ มีคนมาหาสู่ แล้วก็อาจจะเดินทางนะครับไปในยังสถานที่ต่างๆมักไปค้างแรมนอกบ้าน ด้วยเช่นกัน นะคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปค้างแรมนอกบ้านที่ไหนหรือเปล่า นะก่อนเคอร์ฟิว นะครับ โอเคมาถึงดูดวงชะตาตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงชะตาชีวิตคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันในการทำงานต้องอดทน นะครับเจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยในการพยายาม ทุกอย่างในด้านการงานเพื่อให้ประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดี ในดวงชะตา ส่วนในด้านการเงิน นะครับเจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีรายรับรายจ่ายเข้ามาหมุนเวียนในธุรกิจของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดี นะส่วนในด้านความรัก นะครับเจ้าชะตาก็จะได้คู่ครองซึ่งคอยรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เป็นไปในทิศทางที่ดีนะแต่ในวันนี้คุณอาจจะเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจอารมณ์บ่จอยใจบ่ด้านพอ <laughs> นะ โอ้ยหนาวมากนะช่วงนี้หนาวหนาว แม่คะนิ้งเกาะไปหมดนะหนาวจริงๆ ชาวราศีเมษนะครับวันนี้คุณจะได้อะไรเนาะฟับ7ไม้เท้า ครับ ชาวราศีเมษเนี่ยนะในดวงชะตาเนี่ยคุณเนี่ยนะครับต้องพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆถึงจะดีนะ ถึงจะประสบผลความสำเร็จแต่ถ้าคุณไปขอพึ่งพาคนอื่นเนี่ยนะไม่สำเร็จ หรอกนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องต่อสู้โดยน้ำพักน้ำแรงของตัวของคุณเองเป็นการดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยวันนี้ในด้านการงานเนี่ยคุณจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับในดวงชะตาเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยถ้าทำงานผิดกฎหมายหรือสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยให้ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้น นะครับ ในด้านการเงินเนี่ยดาวพุธ ในวันนี้ในดวงชะตาก็กุมลัคนาคุณเพราะฉะนั้นการเงินก็เข้า ขอแสดงความดีใจด้วย นะครับถึงแม้ว่าปัญหาในเรื่องงานมีอุปสรรคแต่เงินเข้าก็ดี นะคุณจะได้มีความสุข นะครับส่วนในด้านความรักเนี่ยก็จะมีโชคลาภจากคนรักคู่ครองด้วยเช่นกัน นะชาวราศีพฤษภวันนี้ชาวราศีพฤษภคุณได้ฟับ ราชินีถือดาบ ชาวราศีพฤษภนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดทำอะไรตามจริงเป็นคนที่โมโหร้าย นะครับรักก็คือรักนะพอไม่รักก็โกรธแรงนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับระวังเงินหายนิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในภพมรณะหมายถึงการงานคุณมักไม่นิ่ง ถ้าคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานหรือโยกย้ายต่างๆก็จะช่วงนี้แหละ เขาเรียกว่าเป็นช่วง ดีเดย์พิเศษ <laughs> ก่อนกลางเดือนกรกฎาคม นะครับคุณจะปรับเปลี่ยนแปลงย้ายงานอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นผลดี นะคือมันแตกต่างกัน ในดวงชะตาใครก็แล้วแต่นะครับถ้าดาวกัมมะอยู่ในภพที่เสียเนี่ยนะ คุณมักเปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยงานมักมีปัญหาอุปสรรค ถ้าคุณเจอ คำสั่งหรือการย้ายงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ให้คุณพึง ดีใจเข้าไว้ คุณจำไว้เลยคุณต้องดีใจเข้าไว้เปลี่ยนงานแล้วย้ายงานแล้วดีใจ ย้ายแผนกแล้วต้องดีใจ ย้ายแล้วมันจะดี นะครับ ถ้าเขาให้ย้ายไปเลย ไปสาขานู่นสาขานี้สาขานั้นย้ายบ่อยๆดีเฉพาะ ดวงชะตาของคุณซึ่งเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ย้าย <laughs> ไปแล้วไปหลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นแต่นะในดวงชะตา พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองบ่อยๆนะครับในด้านการทำงานต่างๆส่วนการเงินในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างดาวกระดุมพระตกวินาศคุณมีรายจ่ายให้ระวังคดีความนิดหนึ่งอาจจะมีปัญหา เรื่องคดีความเรื่องเงินเงินทองทอง นะให้ระมัดระวังไว้ด้วย นะครับ ส่วนในด้านความรักของคุณเนี่ยก็คนรักคู่ครองก็อาจจะมีปัญหาบ้างเพราะดวงเป็นเกณฑ์พินทุบาท ก็ประคับประคองความรักของคุณให้ดีนะครับชาวราศีเมถุนวันนี้คุณได้ฟับ The Fool ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นะครับแต่คุณก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะ ก็ระวังนิดนึงนะครับอย่ากล้าได้กล้าเสียจนมากเกินไปนะ ต่อมาชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวจันทร์เป็นปฐมเกณฑ์วันนี้คุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระนะทำในสิ่งที่ดี นะครับก็จะเสริมดวงชะตาของคุณเนี่ยให้ประสบผลความสำเร็จ ยิ่งขึ้น นะครับส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับเจ้าชะตาเนี่ยถ้ารู้จักเก็บหอมรอมริบเนี่ย คุณก็จะใส่ใจในการสะสมทรัพย์สินต่างๆมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นทรัพย์คุณก็จะเยอะขึ้นนะครับถ้าคุณรู้จักประหยัด มัธยัสถ์ ในด้านความรักนะครับคนรักคู่ครองก็ดีไม่ได้มีปัญหาใดๆนะ ชาวราศีกรกฎวันนี้ได้ฟับ สี่ดาบ ชาวราศีกรกฎนะครับคุณจะหยุดพักนิ่งไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนักนะครับ ในดวงชะตาคุณต่อมาชาวราศี <coughs> สิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในดวงชะตาเนี่ยคุณก็หมกมุ่นในการทำงาน นะครับก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายใดๆในดวงชะตาของคุณ นะในด้านการเงินก็มีเกณฑ์การลงทุนครับวันนี้การลงทุนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงที่ดีในเรื่องการเงินการทองของคุณ นะครับส่วนในด้านความรักเนี่ยนะในวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองบ้างนะชาวราศี สิงห์ราศีสิงห์วันนี้คุณได้ฟับ8ถ้วย ในดวงชะตาเนี่ยคุณจะไม่สนใจสิ่งใดนะครับคุณอยากที่จะอยู่กับตัวคุณเอง แล้วก็เดินไปข้างหน้าคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น นะครับหรือคุณอาจจะไปเข้าวัดทำบุญสวดมนต์ไหว้พระก็ได้ นะอยากอยู่แบบเงียบสงบ นะครับในดวงชะตา ชาวราศีสิงห์วันนี้คุณได้ฟับ10ดาบ ระมัดระวังอุบัติเหตุมีดบาดกระดาษบาดนิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน นะครับ กัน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  ในดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้เนี่ยนะทำธุรกรรมก็ผ่านการเงินก็ดีงานก็มั่นคง ถึงแม้ว่าเป็นมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะผ่านได้การเงินยังไงคุณก็ได้ นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในดวงชะตาวันนี้ ชาวราศีกันวันนี้ได้ฟับ The Lover วันนี้ก็จะมีความรักเกิดคนโสดมีโอกาสที่จะมีความรักเกิดขึ้นใหม่ๆนะแต่ให้ระมัดระวังรักซ้อนด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวงานไปอยู่ในภพมรณะงานต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยคุณจะมั่นคง ประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดี นะครับในด้านการเงินวันนี้ก็จะมีโชคลาภเงินเงินทองทองเข้ามา ความรักของคุณก็จะมีความสุขเจ้าชะตาจะได้คู่ครองที่ดีนะครับมีสกุล มีเกียรติยศ ชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟับ The Magician นะครับ ชาวราศีตุลวันนี้คุณก็จะเป็นคนที่มีความสามารถ นะครับติดต่อสื่อสารอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณก็ดีไม่ได้มีปัญหาใดๆนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกนะครับดาวประจำตัวอยู่ในภพพันธุวันนี้คุณก็จะมีโชคลาภที่เกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง นะครับในครอบครัวที่ดีในดวงชะตาในด้านการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์วันนี้นะครับเจ้าชะตาก็จะสนใจในการทำงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ก็ตาม ความรักของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ระมัดระวังคนรักคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบายนะชาวราศีพิจิกวันนี้ได้ฟับ5ถ้วย ในดวงชะตาอย่าคาดหวังอะไรไว้สูงมากจนเกินไปมันมีโอกาสที่จะล้มเหลวได้นะครับ ต่อมาชาวราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูนะครับในด้านการงานเนี่ยดาวพุธเป็นอริ ต้องระวังปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงานของคุณ มีเรื่องเสียทรัพย์เกิดขึ้นจากงาน นะครับให้ระมัดระวังในเรื่องการเงิน ความรักก็มีปัญหาอีก ไม่ค่อยลงรอยกัน นะครับในดวงชะตาชาวราศีธนูวันนี้คุณได้ฟับ3ถ้วย วันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะพบปะติดต่อสังสรรค์เพื่อนฝูงหรือสังคม นะครับมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรนะครับวันนี้คุณก็จะอดทนมากขึ้นเหน็ดเหนื่อยทำในสิ่งต่างๆในเรื่องการเงินก็มีรายจ่าย นะครับแต่วันนี้ก็อาจจะบวกลบคูณหาร ในเรื่องการจ่ายของคุณนะครับมันก็อาจจะเป็นปกติ ไม่ได้มีปัญหาใดๆมากมาย ดาวคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองร่างกายดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้นชาวราศีมังกรวันนี้คุณได้ฟับ1ถ้วยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จมีโอกาสได้กินของอร่อยๆนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับในเรื่องการงานกุมรักวันนี้สมัครงานไหนงานประสบผลความสำเร็จที่ดีมากเลย นะครับงานคุณยังไงก็ดี การเงินพฤหัสบดีเป็นวินาศมีรายจ่ายเก็บเงินไว้อยู่ ระมัดระวังนะครับคนที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือคุณเนี่ยอาจจะเป็นศัตรูหรือมีเรื่องที่จะทะเลาะกันได้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นะในดวงชะตาความรักก็ไม่ได้มีปัญหานะครับชาวราศีกุมวันนี้ได้ฟับ The Star ชาวราศีกุมคุณจะต้องมีความหวังมีความศรัทธา คุณจะประสบผลความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนยังวันนี้ยังไงคุณก็ดี นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีคนเข้ามาแก้ไขช่วยเหลือคุณ เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับแต่ในเรื่องการเงินคุณก็เก็บเงินไม่อยู่มีรายจ่าย นะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยดีนักนะในดวงชะตานะครับให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเข้าไว้นะ ชาวราศีมีนวันนี้ได้ฟับ ราชินีถือเหรียญนะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยนะก็จะมีโอกาสที่ดีๆในเรื่องการเงิน ถ้าติดต่อธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผู้หญิงจะเป็นคนนำมาให้ในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ โอเคนี่คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมในดวงชะตาของทั้ง12ราศีสั้นๆนะในเรื่องงานเงินความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ